เสียงของเครื่องจักรกลหนักที่คำรามก้องไปทั่ว เสียงของการก่อสร้างที่ดำเนินไปอย่างไม่หยุดหย่อน หากมองผิวเผินมิอาจเป็นเพียงฉากของงานโยธาทั่วไป แต่เบื้องหลังความแข็งแกร่งและแม่นยำนี้ คือหัวใจของวิศวกรรมทหาร งานที่ไม่ได้มีเพียงแค่การสร้าง แต่คือการปกป้อง เสริมสร้างความมั่นคง และเผชิญหน้ากับความท้าทายในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่สุด ในประเทศไทย กรมการทหารช่างถือเป็นเสาหลักสำคัญ ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2484 และมีบทบาทเกินกว่าการสนับสนุนการรบ พวกเขามีภารกิจหลากหลาย ตั้งแต่การวางแผน อำนวยการ ประสานงาน ไปจนถึงการวิจัยและพัฒนาสิ่งอุปกรณ์สายทหารช่าง การก่อสร้าง ซ่อมบำรุง และกำหนดหลักนิยมต่างๆ ความเชี่ยวชาญยังขยายไปถึงการอำนวยความสะดวกในการเคลื่อนที่ การต่อต้านการเคลื่อนที่ การช่วยให้อยู่รอดในสนามรบ และงานแผนที่สนาม จินตนาการถึงความท้าทายในการรักษามาตรฐานและความสามารถอันหลากหลายพร้อมกันนี้ เช่นการนำเทคโนโลยีขั้นสูงมาประยุกต์ใช้เพื่อยกระดับขีดความสามารถ สถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ มีบทบาทสำคัญในการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี ระบบยานไร้คนขับ ระบบจำลองเสมือนจริง ยานรบ ระบบอาวุธ ตลอดจนเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารทางการทหาร นอกจากนี้ยังมีการร่วมมือกับบริษัทต่างชาติอย่าง Thales และ Leonardo DRS เพื่อพัฒนาระบบ C5I และระบบบริหารจัดการการรบสำหรับยานเกราะ ซึ่งเป็นก้าวสำคัญสู่การปรับกองทัพสู่ระบบดิจิทัล ความท้าทายคือการบูรณาการเทคโนโลยีเหล่านี้เข้ากับระบบเดิมอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงเท่านั้น วิศวกรทหารไทยยังมีบทบาทสำคัญในการบรรเทาสาธารณภัย ลองนึกภาพการก่อสร้างผนังกั้นน้ำหลากอย่างเร่งด่วน หรือการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหว นี่คือการพิสูจน์ความสามารถในการปรับตัวจากสนามรบสู่ภารกิจด้านมนุษยธรรม ตัวอย่างที่ชัดเจนคือ การสาธิตการสร้างสะพานหนุนลอย M5E4 เพื่อการเคลื่อนย้ายกำลังพลข้ามลำน้ำขนาดใหญ่ ซึ่งสามารถประยุกต์ใช้ในการอพยพประชาชนยามเกิดภัยพิบัติได้ด้วย ข้ามมาอย่างกัมพูชา กองทัพกัมพูชา โดยเฉพาะส่วนของวิศวกรรมทหาร มีเส้นทางที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิง พวกเขาเริ่มต้นจากการฟื้นฟูประเทศหลังความขัดแย้งหลายทศวรรษ สิ่งที่ตามมาคือภารกิจอันใหญ่หลวง นั่นคือการกู้กับระเบิดและวัตถุระเบิดไม่ระเบิดจำนวนมหาศาล ซึ่งเป็นมรดกจากสงครามที่ฝังรากลึกไปทั่วประเทศ เป้าหมายคือการเคลียร์พื้นที่ให้หมดจดภายในปี 2035 วิศวกรทหารกัมพูชา สั่งสมประสบการณ์อันล้ำค่าในด้านนี้ ผ่านความร่วมมือกับองค์กรและประเทศต่างๆ นอกจากภารกิจภายในประเทศแล้ว กัมพูชายังเป็นหนึ่งในประเทศสมาชิกอาเซียน ที่ส่งกำลังพลเข้าร่วมภารกิจรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ มากเป็นอันดับต้นๆของอาเซียน โดยเฉพาะหน่วยวิศวกรและหน่วยส่งกำลังบำรุง ทหารช่างกัมพูชาถูกส่งไปปฏิบัติภารกิจในหลายประเทศ เช่น เลบานอน ซูดาน และซีเรีย พวกเขาต้องเผชิญกับสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนและอันตราย เช่นการซ่อมแซมสิ่งกีดขวางสีน้ำเงินระหว่างเลบานอน อิสราเอล และการกู้กับระเบิด นี่คือประสบการณ์ตรงในการทำงานภายใต้สถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศที่ยากจะหาได้ แม้ในอดีต กัมพูชาจะพึ่งพายุทโธปกรณ์เก่าจากยุคโซเวียต แต่ปัจจุบันพวกเขากำลังเร่งพัฒนาขีดความสามารถด้านวิศวกรรมทหารอย่างก้าวกระโดด ด้วยความร่วมมือที่แข็งแกร่งกับจีนตั้งแต่ปี 2010 กัมพูชาได้เริ่มพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารที่ล้ำสมัย เช่น โดรนติด AI ระบบป้องกันภัยทางอากาศรุ่นใหม่ และขีดความสามารถด้านการรบไซเบอร์ นอกจากนี้ยังมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานทางการทหาร เช่นการอัปเกรดฐานทัพเรือเรียม ความท้าทายที่นี่คือการเรียนรู้และปรับใช้เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างรวดเร็ว เพื่อยกระดับกองทัพให้ทันสมัย ไม่ว่าจะเป็นวิศวกรทหารไทยที่ต้องเผชิญกับภารกิจหลากหลาย และการยกระดับเทคโนโลยีภายในประเทศ หรือวิศวกรทหารกัมพูชาที่สั่งสมประสบการณ์จากภารกิจระหว่างประเทศ และการพลิกโฉมกองทัพด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ สิ่งหนึ่งที่วิศวกรทั้งสองประเทศต้องเผชิญคือ ความท้าทายในการนำหลักการวิศวกรรมขั้นพื้นฐานมาปรับใช้ และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าภายใต้สถานการณ์ที่มีความไม่แน่นอนสูง ลองจินตนาการถึงการสร้างสะพานข้ามแม่น้ำอย่างรวดเร็วภายใต้เวลาจำกัด การถอดรหัสและติดตั้งระบบสื่อสารทางการทหารที่ซับซ้อน หรือการจัดการกับภัยคุกคามรูปแบบใหม่ เช่น สงครามไซเบอร์ ภารกิจเหล่านี้ล้วนต้องการทักษะการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน การคิดเชิงระบบ และความสามารถในการตัดสินใจที่แม่นยำและรวดเร็วอย่างมาก จากประสบการณ์และความท้าทายของวิศวกรทหารไทยและกัมพูชา สิ่งที่เราในฐานะวิศวกรสามารถเรียนรู้ได้คือ ความสำคัญของการปรับตัวอย่างไม่หยุดหย่อน และความกล้าที่จะรับความท้าทายใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นการบูรณาการเทคโนโลยีล้ำสมัย การประยุกต์ใช้ความรู้เพื่อแก้ปัญหาในสถานการณ์วิกฤต หรือการทำงานภายใต้ข้อจำกัดของทรัพยากร วิศวกรทหารได้แสดงให้เห็นถึงความจำเป็นในการเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต ผู้ที่สามารถนำความรู้และทักษะที่มีอยู่ มาพลิกแพลงและสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดอยู่เสมอ นี่คือแก่นแท้ของวิศวกรรม ไม่ว่าจะอยู่ในสนามรบหรือในห้องประชุม วิศวกรคือผู้ที่เปลี่ยนความท้าทายให้เป็นโอกาสในการสร้างสรรค์ และพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดหย่อน